สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตไทบ้าน ในแบบทองกะมลว่าอยู่บ้านพากันเฮ็ดหยังแหน่ อยู่กับบ้านบ่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเอาเงินไสใช้ก็เฮ็ดงอกๆอยู่แบบนี้ล่ะจ้า นี่ล่ะจ้างานที่เฮ็ดทุกมื้อบ่ได้ออกนอกบ้านบ่ได้ไปไสบ่ได้หมายความว่าบ่ได้เฮ็ดงานเด้ค่ะเฮ็ดคือกันจ้า งานพวกหนูเฮ็ดเลี้ยงชีพหลักๆก็คืองานออนไลน์ได้กินได้ใช้นำทุกมื้อก็ที่เห็นอยู่นี่ล่ะค่ะเฮ็ดอยู่ทวนๆคือกันล่ะจ้าส่วนสิได้เงินมาแต่ละบาทเนาะพี่น้อง แต่ก่อนคนแถวบ้านเพิ่นก็สงสัยว่าหาอยู่หาอยากแบบใดคือบ่เห็นออกจากบ้านไปหาเฮ็ดงานจักเทื่อบางคนก็คิดว่าขี้คร้านสันหลังยาวก็มี แต่ว่าพวกหนูก็บ่สนใจ ผู้ใดสิคิดจั่งใดก็แล้วแต่ ก็อยากบอกเพิ่นอยู่ดอกว่า สิ่งที่เจ้าคิดและเจ้าเห็นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกซาร่า
เอ้ย ไปได้จั่งใดน่ะ ไปนำกันติ
ไปด้วยกัน
เว้ย วานมันไปไส มีคักเนาะ อ้ายบ่ไปนำบ่ ไอ้เข้มบ่ไปนำ ไปนำตั้งแต่เช้าพู้นบ่น่ะ
แม่น
เว้อ บัดนี้สิโดดขึ้นรถเด้บัดเวลาสินี่ ลงเองเป็นบ่บัดนี้ ลงเอง
ไปเลย
<laughs> คักเนาะ ลงมาเองเลย เอ้า ตะกี้บ่กล้าลงเด่นตะกี้ย้าน เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว ว่าแล้วล่ะบ่
เออ หว่านอยู่นี่แล้วนี่เมื่อกี้
บ่
ไปหว่านอยู่พุ่นแล้วก็มาหว่านอยู่นี่
อืม
มื้อนี้ทิดทองเพิ่นไปหว่านข้าวกลับมาจากหว่านข้าวก็มาตัดหญ้ารอบๆบ้าน พอฝนตกหญ้าก็ยาวไวไวคราวเดียวก็ซักลากซักลากท่วมบ้าน สามีตัดหญ้าเราจะช้าอยู่ใยรีบช่วยทันใดอย่าให้เขาจม บ่แม่นหยังดอกจ้า ซอยกันเฮ็ดคนละไม้คนละมือมันสิได้เสร็จไวๆสิได้พักเนาะ ค่ำมาแลงมาสิกินหยังถามกัน ทิดทองเลาว่าร่างกายต้องการหมูกระทะว่าซั่นช้าอยู่ใยจัดไปเลยจ้า พอดีมื้อนั้นพ่อใหญ่มากเลาโอนเงินมาให้พอได้จิ้มพอได้แจ่วอยู่เด้ล่ะ ทิดทองฟาดมับเข้าไปคำแรกเบิ่งสีหน้าเพิ่นแล้ว คือทรงอยากสิบอก โอ้จอดมันยอดมาก เห็นทิดทองกินม่นก็บ่ให้น้อยหน้าฟาดมับเข้าปากไวก็วิ่งเปรี้ยว บอกเลยเรื่องกินนี่ไม่ให้ใครได้หลื่น แต่เรื่องอื่นนี่ไม่สนจ้า ยามกินนี่บ่ได้คิดได้ว่าสิย้านอ้วนย้านหยัง รั่วใส่ว่ามัน เอ็ม สิบหก ถ้าไม่อิ่มท้องไม่เต็มฉันเซาไม่ได้ ยามอิ่มยามหยังพู้นล่ะ จั่งค่อยมีสติได้ก้มเบิ่งท้องเจ้าของ แนมเห็นไข่อ่องลองว่าแม่นอึ่งไข่บัดนี้ บรรยากาศร้านนี้เพิ่นก็ดีดีเด้ค่ะ รอบๆนี่เป็นทุ่งนาเป็นตานั่งตานั่งนั่งกินไปชิลไปล้อมรอบด้วยบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮานั่งย่างหมูไปเบิ่งคนไต่กบไป อยากกินปิ้งกบก็ขอซื้อเพิ่นมาปิ้งเลย มื้อนี้กินหนักจัดเต็ม มาฮอดบ้านนี่ลืมบ่ได้เลยต้องส่งดีท็อกทันที วันนี้กินเต็มที่พรุ่งนี้ขี้เต็มโถ เขย่าเสร็จยกดื่มให้หมดอย่าจ่งไว้ ต่อให้กินขาดสติแค่ไหน สบายใจไม่เป็นอึ่งไข่แน่นอน